สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บกลับมาพบกับเติ้ลนะครับ อีกเช่นเคยกับ Channel Friday Letter ครับ
ผมปัดนะครับจากช่องของ Everythingmercedes นะครับ ซึ่งพวกเราทั้งคู่ก็เป็น
ที่ปรึกษาขายนะครับจาก Benz ตลิ่งชันทั้งคู่เลยนะครับ
Benz ตลิ่งชัน
วันนี้เราจะมาดูในส่วนของรถที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับจากค่าย Mercedes-benz นะครับ ซึ่งเป็นรถที่เป็นที่ฮือฮามากเลยนะพี่ปัดนะ
ถูกต้องครับใช่เลย
นั่นก็คือรุ่น The New E Class สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ facelift ต้องบอกก่อนนะครับ
Facelift คืออะไรครับ facelift ก็คือเหมือนกับการปรับหน้าตาของรถให้มีความสดขึ้นทันสมัยขึ้นดูสปอร์ตขึ้น
ครับผม
นะครับ โดยรหัสของ E-Class ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ยังเป็นรหัสเดิมอยู่ก็คือ E สองสองศูนย์ D แล้วก็ E สามร้อย E นะครับ
อ่ารหัสเดิมเลย ซึ่งแปลว่า
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์เดิมนะครับ Dimension เดิมๆเลยเนี่ยฮะ
อ่า
ปรับเปลี่ยนแค่รูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็ออปชันบางออปชันเท่านั้น
ถูกต้องครับ
นะครับ ซึ่งในส่วนของคันนี้เนี่ยเป็น E สองสองศูนย์ D AMG Sport นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มาพร้อมราคา สามล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ
สำหรับ E สามร้อย E นะครับแบ่งออกเป็น สอง รุ่นนะครับ เริ่มจากที่ E สามร้อย e Avantgarde นะครับ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น แล้วก็ E สามร้อย e AMG Dynamic สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทครับผม
อ่าครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
อ่า
E สองสองศูนย์ D AMG Sport มาพร้อมเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเลย
ครับส่วนคันนี้นะครับสีขาวสวยๆแบบนี้ก็คือ E สามร้อย E AMG Dynamic ก็ยังเป็นเครื่องเบนซิน Plug in Hybrid สองจุดศูนย์ ลิตรเหมือนเดิมนะครับแรงม้ารวมอยู่ที่
อ่า
สามร้อยยี่สิบ แรงม้าสำหรับ E-Class ปีนี้ก็ยังเป็นรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับผม ในส่วนของดีไซน์ของเจ้าไฟหน้ากันก่อนนะครับสำหรับ E สองสองศูนย์ D AMG Sport นะครับดีไซน์เขาถูกปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ทั้งกรอบภายนอกสวยขึ้นไหมพี่ปัด
คือสวยขึ้นเยอะเห็นครั้งแรกโคตรชอบเลย
หรูหราแล้วก็โฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ แล้วก็ภายในก็เปลี่ยนด้วยเจ้าดวงไฟข้างในเปลี่ยนด้วย
เอ้า เปลี่ยนด้วยโอ
ดีไซน์ใหม่เปลี่ยน้ด้วย แต่ว่าอันนี้ก็ให้มาเป็นระบบเดิมนะครับ แอล อี ดี High Performance นะครับ
แต่สว่าง
สว่าง โอ้โหพี่ไม่รู้จะสว่างไปไหนแล้ว นะครับสำหรับเจ้า E สามร้อย เป็นไงบ้าง
สำหรับ E สามร้อย AMG Dynamic นะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นระบบ Multi Beam นะครับครบฟังก์ชันไปเลยนะครับ
สว่างกว่านี้อีกฮะ
สว่างขึ้นไปอีกนะฮะโอเค
นี่ครับ มาดูในส่วนของกระจังหน้า อันนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะ
ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
กระจังหน้าปกติของ E-Class เนี่ย จะเป็นกระจังหน้าแบบไม่ใช่แบบนี้ อ่ะง่ายๆ
อ่า
เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ใส่กระจังหน้าแบบ Diamond Grille เข้ามาให้
ถูกต้องครับ
ก็คือว่าเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีก สปอร์ตอยู่แล้ว แล้วก็หรูหราไปด้วย
ใช่
ตัวนี้ยิบยับยิบยับเลยนะฮะ
ลูกค้าถามกันมาเยอะเมื่อไหร่ E-Class จะใส่ Diamond Grille มา
ใช่ใส่มาแล้ว
ลอง จัดมาให้เลย
ใส่มาแล้วก็มาจองกันได้แล้วเนาะ
อ่ะเข้ามาเลยนะสำหรับ E-Class นะครับรุ่น AMG Dynamic เนี่ยจะให้เป็นกล้องรอบคันนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับนะ
อ่า นะครับ แต่สำหรับเจ้า E สองสองศูนย์ D AMG Sport นะครับ ให้มาเป็นกล้องถอยหลังนะครับ ซึ่งก็เอาอยู่เหมือนกันนะ
ชัดเหมือนกันนะ
คมชัด
อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือชุดแต่งเป็นไงครับน้องเติ้ล
ชุดแต่งของทั้งคู่เลยนะ ต้องบอกว่าทั้งคู่เลยไม่ใช่แค่รุ่น Plug in hybrid อย่างเดียว ดีเซลที่เป็น AMG Sport เนี่ยก็ให้มาเป็นชุดแต่งแบบ AMG Body Styling
ทั้งคู่เลย
ใช่ ก็เป็นแพ็กเกจของ AMG ทั้งหมดเลย
อ่า
มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับสำหรับเจ้า E สองสองศูนย์ D AMG Sport คันนี้นะครับ ให้ล้อแม็กล้อแม็กเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นจากเดิมเนี่ยครับจากรุ่นก่อนหน้านี้เป็นสิบแปดอ่าขอบ
ขอบสิบแปด
สิบแปด รุ่นนี้เป็นขอบ สิบเก้า
อ่า
สปอร์ตขึ้นเนาะแล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือดีไซน์ใหม่เลย
สวย
คือดีไซน์ของล้อแม็กเจ้า E สองสองศูนย์ D AMG Sport คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะ
คือสวยมากๆ
เป็นดีไซน์ใหม่เลยครั้งแรกเลยนะครับ ผมว่าผมชอบนะอันนี้
ชอบคือรู้เลยว่าล้อนี้เท่มากอะนะ
ใช่ แล้วก็สำหรับทั้งสองรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซิน
เป็นไงครับน้องต้น
เป็นล้อยางที่เป็น run flat ทั้งคู่นะครับ
อ่าใช่ครับสำหรับของ E สามร้อย E AMG Dynamic เนี่ยแม็กก็ยังเป็นขอบ สิบเก้า เท่ากันเลยนะครับกับรุ่นที่เป็นดีเซลแต่ว่าลายของแม็กเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นลายของรุ่นพี่เขา
อ่า
S-Class นะครับ
อ่า
ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ทั้งสองรุ่นเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็คือรูระบายความร้อนที่จานเบรกเนี่ยมันจะ
อ่าถูก
รุ่นนี้โดนตัดออกไป
ถูกตัดออกไปใช่
แล้วก็ Mercedes-Benz นะครับโลโก้ที่อยู่บนคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยตรงนี้ก็หายออกไปเหมือนกัน
แต่ว่าคุณภาพของเบรกยังเหมือนเดิมนะครับ
เบรกยังเหมือนเดิม นะครับส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างที่สำคัญอีกอย่างนึงคือระบบที่เรียกว่า Keyless Go นะครับของรุ่น E สามร้อย E AMG Dynamic ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่หายไปไหน
อ่า แล้วก็ในส่วนของ E สองสองศูนย์ D AMG Sport พิเศษกว่านั้นนะครับ
ทำไมครับ
รุ่นที่แล้วเนี่ยไม่มีมาให้
รุ่นนี้ก็ไม่มี
รุ่นนี้ก็มี มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เอ้ยโอเค
มีมาให้แล้วนี่ครับ
ถ้ามีมาก็โอเค อ่า
สุดยอดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Blind Spot ด้วย
ทำไม
คันนี้รุ่นที่แล้วไม่มี รุ่นนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะ
รุ่นนี้
มีมาให้เพิ่มเยอะมากๆเลยครับสำหรับ
โอเค
E สองสองศูนย์ D Sport Option เนี่ย
ก็ถือว่าครบ
เพิ่มจากเดิมเยอะนะ
เยอะมากนะ blind spot เนี่ยสำหรับ
ใช่
E สามร้อย E เนี่ยยังมีอยู่แล้วตั้งแต่แรกอ่า
มีอยู่แล้ว คงเดิมมีเหมือนเดิม
โอเค
อันนี้เพิ่มมาให้นะครับ
เดี๋ยวมาเริ่มกันต่อที่ด้านหลังนะครับสำหรับทั้งคู่เลยทั้งสองรุ่นนี้ไฟท้ายด้านหลังเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับให้ดูสปอร์ตขึ้นดูสวยขึ้นแต่ยังเป็นโลโก้รหัสเดิมอยู่นะครับ E สองสองศูนย์ และ E สามร้อย E นะครับผม
ครับ และที่สำคัญนะครับ ฝาหลังทั้งสองรุ่นนะครับให้มาเป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ฝาหลังเนี่ยเปิดแบบไฟฟ้าเลยสำหรับเจ้า E สองสองศูนย์ D AMG Sport นะครับ เดิมทีรุ่นที่แล้วไม่มีมาให้
ไม่ใช่ใส่มาให้
เพิ่มให้อีกแล้วนะ ออปชันนี้ก็เพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะ
ครบเลยใครได้ไปชอบ
แต่สำหรับ E สามร้อย E เนี่ยมีมาอยู่แล้วก็คงไว้เหมือนเดิม อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ดีเหมือนเดิม
ยังมีเหมือนเดิมแต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือทั้งสองรุ่นนะครับไม่ได้ใส่ระบบที่เรียกว่า
นะฮะ
Hand Free Access เข้ามาให้นะครับนะ
ใช่ครับผมซึ่งไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ เจ้า E สองสองศูนย์ D AMG Sport นี่ครับ ต้องบอกว่าเก็บสัมภาระได้มากกว่าอยู่แล้วนะ เพราะว่าไม่มีเรื่องของแบตเตอรี่ด้านท้ายนะครับ
ถูกต้องครับแต่ว่าถึงแม้รุ่น E สามร้อย E เนี่ยจะมีแบตเตอรี่ก็จริงแต่ว่า ช่องเก็บของพื้นที่ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ไม่น้อยเลยนะอ่า
ครับ เยอะจริงๆ
สำหรับ E-Class นะครับดูที่ภายในเลยนะครับ ภายในของรุ่นนี้ทั้งสองรุ่นเนี่ยต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของพวงมาลัยนะครับ
อ่า
เป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ คือรุ่นอื่นไม่มีเป็นแบบนี้นะ
ครับผม
นี่คือเป็นดีไซน์ใหม่เลย ซึ่งทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน แต่เป็น multifunction เหมือนกัน คือสวยคนละแบบนะครับอ่า
ใช่ ดีไซน์ใหม่ทั้งคู่นะแต่คนละแบบ
ดีไซน์ใหม่ทั้งคู่ ถูกต้องนะครับ
นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอของเจ้าสองรุ่นนี้นะครับยังเป็นหน้าจอ Wide Screen Cockpit เหมือนเดิมแต่ว่าที่มีเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับซึ่งเป็นหน้าจอที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงแล้วก็ทัชสกรีนได้แล้วนะฮะ
พร้อมแล้วทีนี้มาแล้ว
ใช่แล้วก็บอกก่อนว่าอันนี้เพิ่มมาอีกนิดนึง หน้าจอฝั่งที่เป็นหน้าจอเรือนไมล์นะครับ
ทำไมครับ
รุ่นก่อนหน้านี้เป็นแอนะล็อกเป็นเข็ม
อ่าใช่
อ่าปัจจุบันเป็นดิจิตอลแล้วทั้งหมดเลยนะฮะ
ครบเลย
แล้วก็ในส่วนของคันนี้อีกขอคันนี้อีกเนาะขอซีนคันนี้หน่อย
อ่ะได้ได้ได้มา
คันนี้เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นระบบ Navi นะครับแผนที่นำทางมีมาให้เพิ่มแล้วนะครับแล้วก็ Apple CarPlay รุ่นที่แล้วไม่มีรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับใช้ได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ
ก็ครบเครื่องเลยนะดีเซล
ใช่
สำหรับ Navi และก็ Apple CarPlay เนี่ยก็สำหรับ E สามร้อย e AMG Dynamic เนี่ยเดิมทีเนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาสำหรับ E-Class ทุกรุ่น สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็น ยู เอส บี แบบ Type C ทั้งคันแล้วนะครับ
อ่าทั้งคันเลยเป็น Type C หมดเลย
ครบเลยนะครับ คันนี้ทั้งสองรุ่นก็ยังเป็นไฟ Ambient Light หกสิบสี่ สีด้วย
เหมือนเดิมครับ
นะครับ
แล้วก็คันนี้นะครับ คันนี้คันนี้ทั้งคู่แล้วกันนะครับม่านข้างแล้วก็ม่านหลังยังให้มาเหมือนเดิมนะครับไม่ตัดออก
ทั้งคู่แล้วกันนะ ให้มาเหมือน ไม่ตัดออกนะ
ใช่
โอเคเยี่ยมไปเลย
มีแต่จะเพิ่มไม่มีอะไรตัดเลย
สุดยอด
และนี่ก็เป็นการรีวิวรถนะครับที่เปิดตัวใหม่ E Class สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแบบคร่าวๆต้องย้ำก่อนว่าคร่าวๆเดี๋ยว Full Review เนี่ยเดี๋ยวพวกเราสองคนจะตามไปให้ในช่องของแต่ละคนอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับเป็น
เพราะอันนี้อันนี้ฮอตฮิตจริงๆต้องรีบมาเดี๋ยวเดี๋ยวข่าวสารไม่ถึงท่านผู้ชมนะฮะ
ฮอตมากต้องรีบมา อ่าเป็นการเหมือนกับสรุปให้กับท่านผู้ชมทราบว่ามันมีอะไรปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาบ้างจากรุ่นที่แล้วนะครับ
ใช่ ครับผม
ในปีนี้นะ
แล้วก็เดี๋ยวผมขอฝากราคาไว้นิดนึงสำหรับเจ้า E สองสองศูนย์ D AMG Sport นะครับราคาอยู่ที่ สามล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเอง
สำหรับ E สามร้อย e AMG Dynamic ราคาอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผม สำหรับใครที่ชอบพวกเรานะครับหรือว่าสนใจอยากที่จะสั่งจองรถยนต์นะครับ ทดสอบขับรถนะครับหรือขอใบเสนอราคานะครับก็
ได้หมดเลย
ติดต่อพวกเราได้หมดเลยนะครับยังไง
นี่ครับ เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะครับสำหรับเติ้ลนะครับเบอร์
โอเค
ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ เก้า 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 นะครับ
สำหรับปัดนะครับก็คือ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม เก้า ห้า เก้า สี่ เก้า นะครับผม
แล้วก็สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ
โอเค
ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ